อาคารเรียนวันนี้นักเรียนจะได้รู้จักสูตรของตรีโกณมิติครึ่งเท่านะคะ ก็จะมีสูตรให้นักเรียนจำอยู่สามตัวก็คือไซน์ของครึ่งเท่าของไซน์ครึ่งเท่าของ cos และครึ่งเท่าของ tan นะคะ อันนี้ก็จะมีสูตรเป็นบวกเป็นลบสังเกตดูนะคะเนี่ยบวกลบ square root หนึ่งลบ cos a บวกลบ square root หนึ่งบวก cos a ส่วนสองบวกลบ square root หนึ่งลบ cos a ส่วนด้วยหนึ่งบวก cos a นะคะการจะเป็นบวกหรือเป็นลบขึ้นอยู่ว่าไอ้มุม a ส่วนสองที่เขาถามเนี่ยมันตก quadrant ไหน ถ้ามันตก quadrant ที่หนึ่งก็ตอบเป็นบวก นะถ้ามันตก quadrant ที่สองนะคะก็ต้องมาดูว่าเป็นไซน์เป็น cos หรือว่าเป็น tan ด้วยนะคะต้องพิจารณาการเลือกเครื่องหมายด้วยนะคะ อ่ะเรียนมันจำสูตรให้ได้ก่อนนะอันนี้ก็เป็นอีกชุดที่ต้องจำนะคะด้านล่างเนี่ยถามว่าต้องจำเป็นต้องใช้ไหมใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะคะเหมือนกัน เนี่ยจะใช้สูตรก็ได้ไม่ใช้สูตรก็ได้ นะแต่จริงๆแล้วคุณสมมติคุณจะจำแค่สามอันนี้นะคะเอาไปทำงาน นะคะอ่ะอันนี้เราก็มาดูนะคะ อ่าเริ่มต้นข้อที่หนึ่งนะคะไซน์สิบห้าองศา นะไซน์สิบห้าองศาไซน์สิบห้าองศานะตก quadrant ที่หนึ่งแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเราเลือกใช้สูตรสูตรนี้คือไซน์สามสิบส่วนด้วยสองนี่พยายามเลือกมุมที่เรารู้ค่าสามสิบเรารู้ค่าแน่นอนนะคะสูตรของฟังก์ชันครึ่งเท่านะคะของฟังก์ชันไซน์เป็นบวกลบนะคะ บวกลบ square root ของจริงๆแล้วเป็นบวกลบ square root ของหนึ่งลบด้วย cos a นะส่วนด้วยสองแต่เนื่องจากไซน์สิบห้าองศาตก quadrant ที่หนึ่งก็ไม่ต้องใช้เครื่องหมายลบนะคะเป็นบวกไปเลย และเนี่ยก็แทนค่า a ลงไปนะคะก็เป็น root ของหนึ่งลบด้วย cos นะคะสามสิบองศานะคะส่วนด้วยสอง cos สามสิบมีค่าเป็นอ่า root สามส่วนสองนะคะ นี่ก็ส่วนด้วยสองนี่ก็หาค่ากลับขึ้นมาอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะกลับเศษเป็นส่วนขึ้นไปอันนี้ก็คูณไขว้ไปให้เรียบร้อยนะอย่าลืม นะเคลียร์ค่าให้เรียบร้อยด้วยนี่ก็จะกลายเป็นอ่า square root ของสองลบ root สามนะส่วนด้วยสองคูณด้วยหนึ่งส่วนสอง นะเพราะอันนี้กลับเศษเป็นส่วนขึ้นมานะคะสลับกลับขึ้นไปนี่ก็จะได้ square root ของ สองลบด้วยสามนะส่วนด้วยสี่ครูถอดรากด้านล่างซะหน่อยนะคะก็เป็น root ของสองลบด้วย root สามนะคะส่วนด้วยสอง นี่ก็เป็นไซน์สิบห้าองศา นะคะอ่าถ้าเรียนไปดูคออ่าไซน์สองร้อยห้าสิบห้าบ้างนะคะไซน์สองห้าห้านะคะสองห้าห้าคูณสองก่อนไว้เลยเป็นห้าหนึ่งศูนย์นะคะครูก็สองหนึ่งห้าถ้าเราหมุนสองห้าห้าผู้ผิดค่ะสองห้า ถ้าเราหมุนเนี่ยนะคะอ่าเราหมุนด้านนี้แล้วกันนะเราหมุนเนี่ยมันจะตกคะแนนที่สามเพราะว่ามันเกินหนึ่งร้อยแปดสิบแต่ไม่เกินสองร้อยเจ็ดสิบนะคะแสดงว่าค่าไซน์จะเป็นลบ ครูใช้ลบนะคะ square root ของนะคะหนึ่งลบด้วย cos a ส่วนด้วยสองนะคะซึ่งไซน์สองห้าห้ามาจากไซน์นะคะห้าร้อยนะคะสิบองศา ส่วนด้วยสองนะคะก็เป็นลบ square root ของหนึ่งลบด้วย cos ห้าร้อยสิบองศานะคะส่วนด้วยสองอ่ะเลยมาคิดห้าร้อยสิบกันก่อน ห้าร้อยสิบตัวนี้นะคะหมุนมาแล้วได้อยู่อ่าสามร้อยหกสิบนะคะบวกเข้าไปอีก ได้หนึ่งรอบแน่นอนนะห้าร้อยสิบนะลบสามร้อยหกสิบเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบองศา นะคะมันก็เลยทำให้หมุนไปตกที่ quadrant ที่สองนะคะเพราะว่าเต็มรอบไม่เราไม่คิดหมุนมาตกตรงนี้ก็จะมีค่า cos นะคะเป็นติดลบมันก็เลยกลายเป็นลบของหนึ่งลบด้วยนะคะ อ่าลบของ อ่าร้อยห้าสิบซึ่งร้อยห้าสิบตัวนี้ถ้าเราหมุนเนี่ยมันจะได้ของสามสิบองศา cos สามสิบองศาก็คือ root สามส่วนสอง แล้วก็ส่วนด้วยสองอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่อย่าลืมว่า root มันยาวๆนะอ่าเป็นลบนะคะแล้วก็เป็น square root ของอันนี้ทำส่วนเท่ากันเหมือนตะกี้นี้เลยนะคะคูณสองเข้าไปเป็นสองแล้วก็ชนกันลบกับลบเป็นบวกนะบวกด้วย root สามนะแล้วก็ส่วนด้วยสองไอ้สองตัวนี้ก็คือส่วนด้วยหนึ่งอยู่นะอย่าลืมกลับเศษเป็นส่วนขึ้นมาด้วย นะคะอ่าครูกลับผิดก็เป็นหนึ่งส่วนสองนะคะ มันก็เลยจะกลายเป็นลบของ square root ของสองบวก root สามนะคะแล้วข้างล่างเป็นสองคูณสองได้สี่ถอดล่างมาเลยได้สอง อันนี้เป็นค่าของไซน์นะคะ สองร้อยห้าสิบห้าองศา นะอ่ะดูต่อถ้าเป็นข้อสามบ้างนะคะข้อสามข้อสามเป็น cos บ้าง cos เจ็ดห้านะคะ cos นะคะเจ็ดห้า quadrant ที่หนึ่งแน่นอนนะคะครูใช้ร้อยห้าสิบ เพราะว่าเราก็เอาคูณสองเข้าไปละค่ะเรียนอ่ะส่วนที่สองเป็นบวกนะคะเป็นบวก ใช้สูตรของ cos ครึ่งเท่าคือหนึ่งบวกด้วย cos A ส่วนสองนะคะก็จะกลายเป็น square root ของหนึ่งบวก cos ร้อยห้าสิบนะคะ ส่วนด้วยสองนะคะยาวๆ cos ร้อยห้าสิบตัวนี้นะคะตก quadrant ที่นะคะหมุนมาแล้ว quadrant ที่สองค่า cos เป็นลบนะคะ อ่าเป็นลบเป็นลบใช้ร้อยแปดสิบลบสามสิบองศาเพราะงั้น cos สามสิบก็คือ root สามส่วนสอง แล้วก็ส่วนด้วยสองอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่ก็ ส่วนสองนะคะอันล่างนี่ก็เป็นสองส่วนหนึ่งมันก็เลยกลายเป็น square root ของสองลบด้วย root สามนะคะส่วนด้วยสองคูณด้วยหนึ่งส่วนสอง ก็คือ square root ของสองลบ root สามข้างล่างก็คือสองคูณสองเป็นสี่ถอดล่างได้สองนะคะ ถ้าเป็นข้อที่สี่บ้างนะคะหนึ่งหนึ่งสองจุดห้านะคะหนึ่งหนึ่งสองจุดห้าคูณสองเข้าไปได้สองร้อยยี่สิบห้าองศานะคะครูก็ดูแล้วตก quadrant ที่สองนะคะ หนึ่งหนึ่งสองจุดห้าหมุนมาตก quadrant ที่สองติดลบแน่นอนนะคะใช้สองร้อยยี่สิบห้าองศาหารด้วยสองนะเป็นลบ ก็เป็นหนึ่งบวกด้วย cos A นะคะตามสูตรของครึ่งเท่าของ cos นะคะก็เป็นลบของ square root ของหนึ่งบวกด้วย cos สองร้อยยี่สิบห้าองศานะคะแล้วก็ส่วนด้วยสอง สองร้อยยี่สิบห้าองศาตก quadrant ที่สามนะคะค่า cos จะเป็นลบ เนี่ยนะคะตัวนี้นะคะหมุนมาแล้วตก quadrant ที่สาม quadrant นี้โทษที quadrant นี้นะคะค่า cos เป็นลบก็จะกลายเป็นร้อยแปดสิบทำยังไงให้เป็นสองสองห้าก็ต้องบวกเข้าไปอีกสี่สิบห้าองศาแต่เป็นลบนะคะเพราะฉะนั้นได้ลบของ cos สี่ห้าก็คือ root สองส่วนสองแล้วก็ส่วนด้วยสองอีกหนึ่งครั้งนะคะเรียนก็ทำส่วนเท่ากันเหมือนเดิม นะคะเป็นลบด้วย square root ของนะคะอันนี้สองส่วนหนึ่งนะอย่าลืมสองลบด้วย root สองส่วนด้วยสองอันนี้กลับขึ้นมาเป็นหนึ่งส่วนสองก็จะกลายเป็นลบของ root สองลบอ่าสองลบสองลบ root สองนะคะส่วนด้วยสองนะคะก็จะเป็นคำตอบ อันนี้เป็นสูตรครึ่งเท่าของ cos นะคะ อ่ะต่อไปนะอาคาเรียนต่อข้อที่ห้านี้นะคะ tan พายส่วนแปดนะคะครูก็เปลี่ยน tan เป็นร้อยแปดสิบนะคะ แล้วครูก็เอาแปดหารนะคะมันจะได้มุมออกมาก็คือมุม ยี่สิบสองนะคะจุดห้าองศานะคะ อ่าครูจะใช้สูตรครึ่งเท่ามาช่วยนะคะ ยี่สิบสองจุดห้า องศาได้ตกคะแนนที่หนึ่งเป็นบวกแน่นอนนะคะ แล้วก็ใช้มุมสี่สิบห้าช่วยเพราะสี่สิบห้าหารสองจะเท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้า นะคะ หารสองนะ อ่าเท่ากับ square root เลยนะคะสูตรมันคือ หนึ่งลบด้วย cos นะคะสี่สิบห้าองศา ส่วนด้วยหนึ่งบวกด้วย cos นะคะสี่สิบห้าองศา นะคะเพราะงั้นก็เท่ากับนักเรียนก็แทนค่าอันนี้เป็น root สองส่วนสองนะคะ สี่ห้ามีค่าเป็น root สองส่วนสอง มันก็จะกลายเป็นทำส่วนเท่ากันนะอย่าลืมทุกครั้งนะคะ คูณสองได้สองลบ root สองส่วนสองนะคะส่วนด้านล่างนี้ก็เหมือนกันนะคะคูณสองบนล่างกลายเป็นสองบวก root สองส่วนสองนะคะเพราะงั้นจะกลายเป็น square root ของสองลบ root สองส่วนสองไขว้สลับกลับขึ้นมานะคะสองบวก root สองเรียนตัดออกไปนี่ก็จะเหลือ square root ด้านในคือตัวนี้ นะสองลบ root สองส่วนด้วยสองบวก root สองและเรียนก็ทำส่วนมันเท่ากันในการใช้ conjugate นะคะของมันคูณบนคูณล่าง ก็คือสองบวกอ่าลบนะคะลบ root สอง นี่ก็เป็นสองลบ root สองนะคะ อ่านี่ก็คูณ อ่าก็เป็นสี่นะคะลบสอง root สองลบสอง root สองนะคะบวกสอง ข้างล่างเป็นผลต่างนะคะหน้าเหมือนกันหลังเหมือนกันต่างขึ้นมาก็เป็นหน้ากำลังสองก็คือสองกำลังสองได้สี่ลบด้วยหลังกำลังสอง root สองกำลังสองก็ได้สองนะคะ มันก็เลยจะกลายเป็น square root ของข้างบนรวมกันสี่กับสองบวกกันได้หกลบ root สองลบ root สองเป็นลบสี่ root สองนะคะข้างล่างก็จะเป็นสองอ่านั่นก็ตัดทอนเวลาเล่นตัดตัดทอนอย่างเงี้ยนะคะสามตัว แบบนี้นะคะครูเอาสองหารได้สามนะคะลบด้วยสอง root สองแล้วก็อย่าลืมครอบรากด้วยนะคะ อันนี้คือข้อที่ห้ามันเป็นยี่สิบสองจุดห้าองศาตกคะแนนที่หนึ่งนะคะค่า tan ก็เลยเป็นบวกนะ พอมาข้อหกบ้างนะคะข้อหก ข้อหก tan สองร้อยเก้าสิบสองเศษหนึ่งส่วนสองมันก็จะมาจาก tan ของ สองเก้าสองจุดห้าองศานะคะสองเก้าสองจุดห้าองศาเป็นมุมที่เกินจากหนึ่งร้อยแปดสิบองศาและเกินสองร้อยเจ็ดสิบนะคะหมุนมาแล้วตกคะแนนที่สี่ค่า tan ตรงนี้เป็นลบนะคะ คราวนี้เวลาเราจะคำนวณค่าเราต้องหามุมที่เป็นสองเท่าของมุมนี้นะคะสองเก้าสองจุดห้า สองเก้าสองจุดห้าคูณสองได้ห้าแปดห้าแปดห้าห้าแปดห้า หารด้วยสองนะคะองศา เป็นลบเนื่องจากว่ามันตกคะแนนที่สี่นะใช้หนึ่งลบ cos นะคะห้าแปดห้าองศาส่วนด้วยหนึ่งบวก cos นะคะห้าแปดห้าองศาอ่าเนี่ยมาหามุมห้าแปดห้ากันก่อนดีกว่าว่ามันเท่าไหร่นะคะ cos ของห้าร้อยแปดสิบห้าองศามาจาก cos ของสามร้อยหกสิบ นะคะบวกเข้าไปอีกนะคะ สองร้อยยี่สิบห้า องศา อันนี้หนึ่งรอบเราไม่คิดเราคิดที่ cos นะคะสองร้อยยี่สิบห้า สองร้อยยี่สิบห้า ตกคะแนนที่นะถ้าเราหมุนตรงนี้นะคะ หมุนรูปนี้ตกคะแนนที่สามค่า cos เป็นลบนะใช้หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะบวกสี่สิบห้าองศาเพราะงั้นได้ลบ root สองส่วนสองอ่าเราจะได้ไปแทนค่านะคะก็จะกลายเป็นลบ square root หนึ่งนะคะลบไปเจอลบนี้ก็จะกลายเป็นบวก ด้านล่างนะคะเป็นหนึ่งแล้วก็ลบไปเจอบวกก็จะกลายเป็นลบนะคะ แล้วเรียนก็ทำส่วนเท่ากันลักษณะเหมือนข้อตะกี้นะคะ ก็จะกลายเป็น square root ของอ่าสองบวก root สองส่วนสองส่วนด้วยสองลบ root สองส่วนสองนะคะแล้วเราก็สลับกลับขึ้นมากับเศษเป็นส่วนขึ้นมานะคะคูณด้วยสองส่วนด้วยสองลบ root สองตัดทอนออกไปเรียนก็จะเหลือสองบวก root สองส่วนด้วยสองลบ root สองเรียนก็เอาตัวนี้คูณบนคูณล่างนะคะ conjugate ให้เรียบร้อย ตัวส่วนเป็นหลักนะคะตัวส่วนเป็นหลักนะอยู่ภายใต้รากเหมือนเดิมนะคะก็จะกลายเป็นอ้าวอย่าลืมลบนะคะเพราะมันตกกระดานนี้เครื่องหมายลบมาข้างหน้าทุกตัวแล้วอย่าลืมลบด้วยนะ square root ข้างบนคูณกันได้สี่นะคะบวกสอง root สองบวกสอง root สองแล้วก็บวกสองด้านล่างใช้หลักของผลต่างนะคะได้สี่ลบสองก็กลายเป็นลบ square root ของหกนะคะบวกด้วยสี่ root สองนะคะส่วนด้วยสองเนี่ยก็ตัดทอนนะตัดสามตัวนี้นะคะเหมือนเดิมแสดงว่าอันนี้จะตอบลบด้วย square root ของสามบวกด้วยสอง root สองนะคะอันนี้เป็นค่าครึ่งเท่านะคะคราวนี้